รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดมุกดาหารประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เศรษฐกิจจังหวัดมุกดาหารมีสัญญาณหดตัว เมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อนซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจด้านการผลิตหดตัว จากภาคเกษตรกรรมภาคอุตสาหกรรม และภาคการบริการสำหรับเศรษฐกิจด้านการใช้จ่ายหดตัว จากการลงทุนภาคเอกชนและการค้าชายแดน ในขณะที่การบริโภคภาคเอกชนและการใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวสำหรับเสถียรภาพเศรษฐกิจจังหวัดอัตราเงินเฟ้อทั่วไปชะลอตัว ส่วนการจ้างงานขยายตัวเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน ด้านอุปทานหดตัวร้อยละ 7.88 ภาคเกษตรกรรมหดตัวร้อยละ 5.09 จากการลดลงของปริมาณผลผลิตยางพาราและอาชญาบัตรสุกร ภาคอุตสาหกรรมหดตัวร้อยละ 16.42 จากการลดลงของจำนวนโรงงานในภาคอุตสาหกรรมการผลิตจำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมการผลิตและรายได้จากภาคอุตสาหกรรม ภาคการบริการหดตัวร้อยละ 5.28 จากการลดลงของภาษีขายส่งขายปลีก ด้านอุปสงค์หดตัวร้อยละ 1.88 การลงทุนภาคเอกชน หดตัวร้อยละ 4.27 จากการลดลงของการจดทะเบียนใหม่รถยนต์เพื่อการพาณิชย์และสินเชื่อเพื่อการลงทุน การค้าชายแดนหดตัวร้อยละ 1.89 จากการลดลงของมูลค่าการส่งออกหดตัวร้อยละ 12.02 มูลค่าการนำเข้าขยายตัวร้อยละ 4.75 การบริโภคภาคเอกชนขยายตัวร้อยละ 10.50 จากการเพิ่มขึ้นของภาษีมูลค่าเพิ่มที่จัดเก็บได้ การใช้จ่ายภาครัฐขยายตัวร้อยละ 1.48 จากการเพิ่มขึ้นของการเบิกจ่ายรายจ่ายงบประจำขยายตัวร้อยละ 12.13 รายจ่ายงบลงทุนหดตัวร้อยละ 84.34 ด้านการเงิน เงินฝากรวมจำนวน 27,250.68 ล้านบาท ชะลอตัวร้อยละ 0.76 สินเชื่อรวมจำนวน 46,248.21 ล้านบาท หดตัวร้อยละ 0.43 ด้านการคลัง การจัดเก็บรายได้จำนวน 334.95 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 35.58 การเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมจำนวน 747.88 ล้านบาท ขยายตัวร้อยละ 5.17 ขาดดุลงบประมาณจำนวน 412.94 ล้านบาท ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ ดัชนีผู้บริโภคทั่วไปอยู่ที่ระดับ 108.41 อัตราเงินเฟ้อทั่วไปชะลอตัวร้อยละ 0.33 การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 10.15 สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร ขอขอบคุณทุกหน่วยงาน ภายในจังหวัดมุกดาหาร ที่ให้ความร่วมมือด้วยดี และติดตามข้อมูลข่าวสารด้านเศรษฐกิจการคลังได้ที่สำนักงานคลังจังหวัดมุกดาหาร